สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ คำทำนายปี 2567 ปีมังกรไฟบรรลัยกัน เปิดคำทำนายจากซินแสเข่ง อาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทย ในปี 2567 ที่พยากรณ์เอาไว้ว่าเป็นปีแห่งมังกรไฟบรรลัยกัน อาละวาดถล่มดวงเมือง ส่งผลให้เกิดความโกลาหลความขัดแย้ง รุนแรงเกิดขึ้นในบ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นองค์กรราชการ วงการสงฆ์ศาสนา วงการบันเทิง การล่มสลายทางเศรษฐกิจ การเงิน การธนาคาร การประกัน เกิดความแตกแยกในสังคม วงการการเมืองระส่ำ เป็นปีแห่งการปะทะที่มีผลกระทบ สร้างความรุนแรง สร้างความโกลาหล สร้างความไม่ไว้วางใจ ให้เกิดความแตกแยกตลอดทั้งปี ดวงเมืองประเทศไทย ตรงกับวันที่ 21 เมษายน 2325 เวลา 6:54 น.ปีขานธาตุน้ำ ปะทะปี 2567 เป็นปีมังกรไฟบรรลัยกัน ทำนายว่าจะเกิดปัญหาทางด้านของความขัดแย้งทางการเมือง งานราชการต่างฝ่ายต่างใหญ่ไม่ยอมกัน บ้านเมืองก็วินาศที่จะก่อให้เกิดการปะทะเกิดขึ้น สาเหตุเพราะต่างฝ่ายต่างแย่งความเป็นใหญ่ ทั้งภาคการเมืองและองค์กรที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอสุรกาย ดวงการเมืองมีเกณฑ์ความรุนแรง ด้านของความแตกแยกทางการเมืองในปี 2567 ผู้นำประเทศไทยตกดวงชะตาศัตรู ส่งผลให้เกิดความ ไม่ไว้วางใจในพรรคร่วมรัฐบาล จนอาจจะเกิดการเปลี่ยนตัวผู้นำแบบกลางคัน ซึ่งผู้นำคนใหม่ที่จะมารับช่วงต่อ อาจจะเป็นคนเดิมที่เคยมีประสบการณ์มาแล้ว ทำนายตามดวงเกณฑ์ชะตาบ้านเมือง หากเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง ถ้ามีการเปลี่ยนตัวผู้นำกลางคัน จะส่งผลดี อิทธิพลของจันทรคติ ดาวอุบาท ดาวกาลกินี และดาวมฤตยูเริ่มโคจรตั้งแต่ช่วงปลายปี 2566 ส่งผลให้เกิดความสูญเสียของผู้คนในสังคม ย่างเข้าสู่เดือนแรกของปี 2567 ดวงเมืองและดวงโลกอยู่ในภาวะสงครามกระหึ่ม ส่งผลให้เศรษฐกิจเกิดความล่มสลาย แรงปะทะเกิดในธุรกรรมการเงิน การธนาคาร การประกันชีวิตตลาดหุ้น โรงงานอุตสาหกรรม ธุรกิจรถยนต์ รถจักรยานยนต์ การขนส่ง เกิดแรงปะทะก่อให้เกิดการสูญเสียอย่างต่อเนื่อง แต่มีธุรกิจดาวรุ่งที่น่าจับตาในปี 2567 ธุรกิจด้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิด น้ำดื่ม น้ำหอม น้ำยาเคมี น้ำมัน และอาหารการกิน หลักโหรชี้ ปีใหม่ไทย สงกรานต์ ราหู รอดูจุดเปลี่ยนแรง กรณีราหูที่ในทางโหราศาสตร์ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์วิเคราะห์เพื่อนำมาทำนายทายทักที่สำคัญมาก ซึ่งกับสงกรานต์ปีใหม่ไทยปีนี้ ก็มีคำทำนายทายทักที่น่าสนใจไม่น้อย ดวงเมืองไทยเมื่อเข้าสู่ปีใหม่ไทยผลจากเกณฑ์ราหู นี่ก็น่าจับตามอง ทั้งนี้อาจารย์ภิญโญพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสะท้อนคำพยากรณ์ดวงเมืองผ่านมาทางสกู๊ปข่าวของ Daily News ด้วยระบุว่า ดวงมหาสงกรานต์ปี 2567 ราหูโคจรอยู่ในราศีมีนไปจนถึง 5 พฤษภาคม 2568 ก็น่าจะทำให้ความมืดมนที่ครอบงำดวงเมืองค่อยๆหายไป แต่ ในดวงเมืองราศีมีนมีดาวตั้งรับอยู่3ดวง มีจุดดาวพุธจุดดาวศุกร์และจุดดาวราหู ที่ตั้งรับอยู่ด้วย ซึ่งเมื่อราหูจรทับราหูเดิม บาปเคราะห์ทับตัวเอง จึงไม่ค่อยดี เมื่อราหูทับราหูจะให้โทษ เกิดการสูญเสียเกิดปัญหาครั้งสำคัญสับสนวุ่นวายเสียหายนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งสำคัญในสภาหรือพรรคการเมือง เกิดการเปลี่ยนแปลงในรัฐสภาครั้งสำคัญมีการวางแผนดำเนินการยึดสภาสูงวุฒิสภาเพื่อผนวกสภาล่าง สภาผู้แทนราษฎรเชื่อมโยงสภาท้องถิ่นอบจ.อบต.เพื่อหวังเปลี่ยนแปลงประเทศทางอาจารย์ภิญโญระบุให้จับตา รวมถึงระบุว่ายังมีกรณีราหูจรทับพุธเดิม อาจจะ เกิดปัญหาเรื่องของการคมนาคมการเดินทางการขนส่งการโดยสารหรือมีคดีสำคัญเกี่ยวกับการสื่อสารการหมิ่นประมาทหรือมีกรณีผู้ใหญ่ต้องโทษหรือ ผู้ใหญ่ให้โทษ อีกทั้งเมื่อราหู ผ่านศุกร์เดิม ศุกร์เป็นเจ้าเรือนที่สองซึ่งเป็นดาวเศรษฐกิจการเงินการคลังการธนาคาร และศุกร์ยังเป็นเจ้าเรือนที่7หมายถึง กิจการต่างประเทศความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพราะฉะนั้น ต้องเอาใจใส่ดูแลให้ดีๆเรื่องปากท้องประชาชนเศรษฐกิจการเงินการคลังที่กระทบความเป็นอยู่ของประชาชน และเรื่องความสัมพันธ์กับต่างประเทศ ทั้งประเทศเพื่อนบ้านและประเทศแดนไกล ไม่ว่าจะเป็นความร่วมมือหรือความขัดแย้งอาจเกิดขึ้นได้ย้อนคำทำนายจะมีนายกคนใหม่นอสตราดามุสเมืองไทยเตือนระวังเมษาสยอง ย้อนคำทำนายเตือนจากนอสตราดามุสเมืองไทยอาจารย์โสรจะนนอยู่ผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กดูดวงการเมืองยกระดับ มีดวงนายกคนใหม่จับตานายกนิดเศรษฐาทวีสินอยู่ไม่ครบวาระ ในปี 2566 มีดาวย้ายใหญ่มากโดยเฉพาะ 17 ตุลาคมราหูย้ายจากราศีเมษไปสู่ราศีมีนตอนนั้นคือช่วงจะตั้งรัฐบาลและปี 2567 จะมีดาวที่คล้ายเป็นราหูคือดาวพฤหัสซึ่งจะย้ายประมาณ 30 เมษายน 2567 หลังจากนั้นจะมีเรื่องเข้ามามากมาย และวกไปเรื่องสงครามโลกด้วย ถามต่ออีกว่ารัฐบาลคุณเศรษฐาจะอยู่ครบสมัยหรือไม่ ทำนายตามดวงดาวนอสตราดามุสเมืองไทยกล่าวว่าอันนี้ต้องดูตาม วันเดือนปีเกิดของท่านด้วยปี 2567 เป็นปีที่สำคัญกับประเทศเราอาจจะมีการเคลื่อนไหวขึ้นมาและอีกหลายเรื่องแต่หากตามดวงดาวแล้วก็คงไม่ครบวาระอันนี้พูดตามดวงดาวที่เห็นคือดาวพฤหัสเพราะดาวนี้คือดวงในประเทศจะเกิดการเคลื่อนไหวเรื่องของการเมืองอาจจะเป็นพรรคเดิมก็ได้แต่ว่าเป็นคนใหม่ขึ้นมาก็ได้ มีดวงเหมือนกันอาจจะเป็นเหตุการณ์ยุบสภาหรือไม่อย่างไรแต่ที่เห็นคือ นายกรัฐมนตรีคนใหม่นั่นเอง